ครับ ขอให้เป้ขับรถ ลงมาจอดใกล้ๆ
ไม่มีสัญญาณ
ไม่มีสัญญาณ กูมีนะ เบอร์เป้เบอร์อะไรวะ
พี่บางกล้องหน่อยครับ
ตาม
หลับกล้องหน่อยฮะ
ไม่เรียกพี่ดีกลับมา พี่ดี
บอกให้เขามาอยู่ระนาบเดียวกันฮะ
เข้ามา
ให้เขามาอยู่ระนาบเดียวกันฮะ
ครับ
เขาบอกให้เข้ามาใกล้
มาอยู่ระนาบเดียวกันฮะก็จะได้ดูแลได้ โอเคฮะอยู่ระนาบเดียวกันฮะ
ใหญ่เลย เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อย ไม่เขาเดี๋ยวถ้าเขาปล่อย จะค่อยยกขึ้นรถอีกนะ
มายัง
อีกคันนึงอีกคันนึง
มาเร็ว
ออกแล้วว่าออก
ตามไปเลยครับมอเตอร์ไซค์ตามไปเลย เดี๋ยวเอารถออกให้
คือรถมาอีกนะ